หนึ่งเหตุการณ์ที่น่าจะเรียกได้ว่าเตะเปลี่ยนชีวิตเลยก็ไม่น่าจะแปลกนะครับกรณีของชาวต่างชาติที่ไปทำร้ายร่างกายแพทย์หญิงขณะที่นั่งอยู่ริมชายหาดที่บันไดวิลล่าหรูแห่งหนึ่งครับแม้จะออกมาไหว้ขอโทษแต่ก็เหมือนว่าเรื่องเนี่ยจะยืดเยื้อแล้วก็ไม่จบลงง่ายๆนะครับเมื่อถูกโซเชียลเนี่ยไปขุดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในอดีตออกมาแฉกันตอนนี้นะ
อืมค่ะ ไม่เท่านั้นนะคะเรื่องของการดำเนินคดีขั้นตอนต่างๆก็ยังเดินหน้าต่อไปถ้าไม่นับรวมถึงการถูกดำเนินคดีในข้อหาการบุกรุกพื้นที่ชายหาดที่พบเพิ่มอีกสองจุดซึ่งก็มีบริษัทเอกชนเจ้าของวิลล่าต้องออกมารับทราบข้อกล่าวหาในสัปดาห์หน้าวันนี้ปรากฏว่ามีชาวบ้านจำนวนหนึ่งค่ะที่เดินทางไปที่แหลมยามูเขานัดกันที่จะไปทำกิจกรรมบริเวณชายหาดด้วยค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวที่บริเวณชายหาดแหลมยามูกันก่อนนะคะที่เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลคลอกเข้ารังวัดสิ่งปลูกสร้างจุดอื่นๆของวิลล่าหรูและสั่งให้รื้อถอนเพิ่มเติมอีกสองจุดก็คือบันไดไม้และลานนั่งเล่นซึ่งเป็นไม้มีการติดป้ายประกาศให้รื้อถอนด้วย นายปัญญาสำเภารัตน์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปากคลอกเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างของวิลล่าพบการรุกล้ำพื้นที่ชายหาดสาธารณะประกอบด้วยแนวบันไดไม้ที่เห็นเมื่อสักครู่ลานนั่งเล่นไม้และก็บันไดคอนกรีตขั้นที่ สองถึงสี่ และแนวกำแพงกันดินหินกล่องซึ่งได้รับการแจ้งความกับตำรวจสภ.ถลางเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็จะมีการดำเนินคดีกับบริษัทของวิลล่าค่ะที่ทำการก่อสร้างอาคารรุกล้ำพื้นที่ชายหาดสาธารณะและภายหลังจากการแจ้งความดำเนินคดีใน สามสิบ วันหากไม่รื้อถอนนะคะทางเทศบาลจะเข้าไปดำเนินการรื้อถอนเองและการประกาศว่าบริเวณชายหาดยามูทุกคนสามารถเข้าไปได้ค่ะเพราะว่าจุดนี้เป็นพื้นที่สาธารณะและไม่ใช่ชายหาดส่วนตัวค่ะ
มีรายงานนะครับว่าพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันเข้าไปบุกรุกที่ดินที่สาธารณประโยชน์กับบริษัทเจ้าของวิลล่าแล้วก็ออกหมายเรียกให้มาพบในวันที่ หก มีนาคมเวลา เก้านาฬิกาเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหานะครับขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดลงพื้นที่เกิดเหตุครับไปติดตามความคืบหน้าของคดีและสภาพจริงของพื้นที่ก็ยืนยันแหละครับว่าจะดำเนินการอย่างถูกต้องและให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ
ทางเทศบาล นะครับ ยาหมู่ก็ได้ไปแจ้งร้องทุกข์ไว้กับ ทางห้องสอบสวนสถานีตำรวจภูธรถลางเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนั้นก็ ดำเนินคดีไปนะครับ ก็คิดว่า คดีนี้ก็จะเร่งรัดให้สอบสวนโดยเร็วนะครับ เพื่อให้สังคมให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับให้ประชาชนมีความมั่นใจอุ่นใจว่า ตำรวจนะครับได้ทำงาน ตรงไปตรงมานะครับความเป็น
ส่วนคดีการทำร้ายร่างกายแพทย์หญิงพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีให้ข้อมูลว่ายังอยู่ระหว่างการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานตำรวจจึงขอผัดฟ้องนายเดวิดออกไปก่อนซึ่งนายเดวิดถูกแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายซึ่งตำรวจปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากมารับทราบข้อกล่าวหาเองและระหว่างการลงพื้นที่ผู้สื่อข่าวก็สังเกตนะคะว่าชายหาดบริเวณหน้าวิลล่ามีชาวภูเก็ตและชาวบ้านในตำบลปากคลอกที่เคยใช้พื้นที่สาธารณะบริเวณหาดยามูพากันมาถ่ายภาพกับจุดเกิดเหตุค่ะเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของชายชาวต่างชาติและทวงคืนพื้นที่ชายหาดให้เป็นของสาธารณะ นอกจากนี้ยังมีคนที่มาถ่ายรูปในพื้นที่นะคะแล้วก็บอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยบรรยากาศดีมากแต่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้จักมีชาวต่างชาติเข้ามาทำธุรกิจและใช้ประโยชน์บนชายหาดส่วนกระแสเรียกร้องขอคืนชายหาดถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะทุกชายหาดของภูเก็ตเป็นหาดสาธารณะควรที่จะสามารถเดินเข้าออกได้ตามธรรมชาติขณะที่หลายๆชายหาดของภูเก็ตกลับเข้าออกอย่างยากลำบากค่ะ
ในจังหวัดภูเก็ตนะครับต่างชาติ เดี๋ยวนี้เขาจะมายึด นะครับหาดหรือว่า ทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียจีน นะครับมากเลยครับตอนนี้คนภูเก็ตจริงๆแล้ว แทบจะ แบบอยู่กันแบบอัตคัดอะครับ ไม่เป็นส่วนตัวเพราะอำนาจเอินตรา
คือชายหาดตรงนี้ก็น่าจะเป็นของสาธารณะนะคะ เราก็ น่าจะมาเที่ยวกันได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ชายหาดต่างๆก็ลงลำบากนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนลงได้หรือลงไม่ได้นะคะ ที่จริงทางลงมาเนี่ยทิวทัศน์สวยมากนะคะ บางทีเราขับรถมาเราก็ไม่กล้าว่า เอ๊ะ ตรงนี้ได้ไหม
เมื่อช่วงค่ำวานนี้นะครับเพจภูเก็ตไทมส์ได้โพสต์ภาพของแพทย์หญิงครับเดินทางไปที่ชายหาดจุดเกิดเหตุพร้อมๆกับข้อความว่าหมอลงพื้นที่หาดยามูอีกครั้งหนึ่งหมอปายไปทานข้าวแล้วก็เดินลงไปที่จุดเกิดเหตุครับก็มีนักท่องเที่ยวไปร่วมขอถ่ายภาพแล้วก็ให้กำลังใจกันจำนวนมากนะครับโพสต์นี้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจหมอปายจำนวนมากแล้วก็ชื่นชมว่าเป็นจุดเริ่มต้นของกระแสทวงคืนธรรมชาติในภูเก็ตครับสอดคล้องกับความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียของจังหวัดภูเก็ตหลายๆเพจนะครับอย่างเช่นคนพลัดถิ่นภูเก็ตและภูเก็ตไทมส์ก็พร้อมใจกันโพสต์ข้อความอ้างว่าจะมีการรวมตัวกันของชาวบ้านบริเวณชายหาดยามูจุดที่มีข้อพิพาทระหว่างชาวต่างชาติและแพทย์หญิงครับเพื่อที่จะทวงคืนหาดสาธารณะแหลมมาอยู่นะครับก็ใช้สโลแกนว่า Get out David ครับ
พฤติกรรมของชายชาวต่างชาติเพจ Facebook อีซอขยี้ข่าวเขามีการนำคลิปมาเผยแพร่อีกหนึ่งคลิปนะคะคลิปนี้เขาระบุว่าเป็นกล้องหน้ารถกู้ชีพที่ระบุว่าชายชาวต่างชาติและภรรยาชาวไทยเคยขับรถป้ายแดงแช่เลนขวาขวางรถกู้ชีพที่กำลังเดินทางไปส่งวัคซีนแม้รถกู้ชีพจะบีบแตรส่งสัญญาณให้หลีกทางแต่ปรากฏว่าคนที่ขับรถหรูป้ายแดงกลับตอบกลับอย่างในคลิปถ้าคุณผู้ชมสังเกตก็คือการยื่นออกมาด้วยมือแล้วก็แสดงสัญลักษณ์บางอย่างนอกจากนี้ก็จะมีการเอาผิดพรบคอมพิวเตอร์กับฝ่ายรถกู้ชีพเผยแพร่คลิปโดยให้เหตุผลว่าผิดจราจรโทษน้อยกว่าค่ะ